สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมเติ้ล Trade Talk Today อีกแล้วนะครับ หรือว่าเติ้ล ที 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 นั่นเองนะ และในวันนี้นะครับผมไม่ได้มากับตัว indicator ครับทุกคนวันนี้นะครับผมกลับมากับทางตัว Signal นั่นเองนะและวันนี้ไม่ใช่ Signal ธรรมดาครับ เป็น Signal ที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงทำไมถึงว่าเป็น Signal พิเศษนะครับ เพราะว่าทาง Signal นี้เป็น Signal ห้า นาทีนั่นเองนะครับ โดยปกติเนี่ยเรานะจะเจอแต่ตัว หนึ่ง นาทีนั่นเองที่เราใช้กันปกติใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครับ เราใช้กับตัว ห้า นาทีนั่นเอง ซึ่งจะทำให้พี่ๆนะครับมีเวลาในการดูกราฟมากขึ้น มีเวลาในการซอยไม้อ่าเวลาทุกคนเนี่ยจะเสียอย่างเงี้ยเรานะครับสามารถแก้เกมได้ในเวลานั้น สามารถแบบเออสมมุติแบบเหลือเวลาอีก สอง นาที เราต้องการจะแก้เกมเห็นเราเห็นแล้วว่าเออไม้นี้เราน่าจะแพ้นะเราแก้เกมอ่าซื้อตรงกันข้ามอาจจะพลิกกลับมาชนะได้ด้วย อาจจะได้กำไรด้วยซ้ำนะครับเพราะ ห้า นาทีเรายังมีเวลาเตรียมตัวครับยังมีเวลาให้คิดดูนู่นดูนี่นะครับก็สามารถลองได้เลยนะครับใครที่อยากเอาไปลองใช้นะทุกคนสามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้แล้วนะครับสามารถเข้าไปในกลุ่มครับสอบถามแอดมินเลยแอดมินครับอยากใช้ตัว Signal ห้า นาที มีตัว Hunter และตัว Classic นะครับนะทั้ง สอง ตัวคืออะไรอะไรเงี้ยใช้ยังไงอ่าสามารถเข้าไปดูในกลุ่มได้เลยนะครับโดยตามที่ผมบอกครับจะมีอยู่สองตัวครับมีตัว Hunter และตัว Classic Hunter จะเหมาะสำหรับเทรนไหลนั่นเองนะครับก็เหมือนคล้ายกับตัว หนึ่ง นาทีนั่นเอง ส่วนตัว Classic ครับก็จะเหมาะใช้สำหรับตัวเทรนกลับตัวเทรน sideway นะครับใช้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในวันนี้เนี่ยผมจะออกออเดอร์แบบไหนจะเอาออเดอร์แบบไหนนะฮะมาให้ทุกคนดูนั่นเอง แม้จะรอนานนิดนึงอ่าปกติ ห้า นาทีเนี่ยจะรอนานเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ตัว หนึ่ง นาทีอาจจะเร็วนะใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้นะเพื่อความชัวร์เราลองเล่น ห้า นาทีนะฮะใครที่ยังไม่เคยลองเล่น ห้า นาทีนะผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับนะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้นะฮะเราจะออกออเดอร์แบบไหนกัน เราจะดูแต่ Signal เลยฮะวันนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้ indicator ใดๆเลย จะใช้เพียงแค่ Signal เท่านั้นไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับคำเตือนคลิปนี้นะครับไม่ได้แนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น การลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงเงินจริงกันนะครับและตอนนี้ผมมีกลุ่มเทรดแล้วนะเป็นกลุ่มเทรดไลฟ์สดทำกำไรทุกสัปดาห์สำหรับใครที่อยากมาเทรดด้วยกันก็อย่าลืมกดเข้ามาในกลุ่มได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เข้ากลุ่มเอาไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Broker เก้า Expert นะครับใครที่ยังไม่มีสามารถกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้แล้วนะแล้วก็สมัครเติมเงินเทรดกันได้เลยอย่าลืมว่าทาง เก้า Expert เนี่ยเขามีเงิน demo ให้เทรดกันด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเทรดเงินจริงผมแนะนำให้ใช้เงิน demo ไปฝึกเทรดกันก่อนฝึกให้คล่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปใช้เงินจริงนะเพราะต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดเนี้ยมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงมาก ถ้าใครนะครับเอาเงินจริงเทรดเลยเนี่ยอาจจะสูญเสียเงินก้อนนั้นได้เลยนะครับอ่าทุกคนตอนนี้นะฮะคู่ออเดอร์แรกมาแล้วนะครับทางคู่ตัว อี จี นะฮะตัวสัญญาณทางของ Hunter นะครับได้มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับปรากฏขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราจะเตรียมเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปนั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องตั้งเวลาให้ถูกนะครับคือห้านาทีนะเพราะว่าบางคนนะอาจจะสับสนได้ระหว่างห้านาทีกับหนึ่งนาทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปครับโอเคเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปนะโอ้โหดีดแรงครับดีดแรงแม้ราคาจะอยู่ต่ำกว่านะมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในออเดอร์นี้จะ win ไหมนั่นเองครับพอดูว่าสัญญาณของเราจะแม่นยำแค่ไหนนั่นเองครับไปดูกันครับ อ่าตอนนี้นะครับเหมือนเราจะได้ทบกันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูดีๆนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนกราฟจะสวิงมากเลยนะครับทำให้ volume ของทางตัวเบลเกอร์นะครับแล้วก็ volume ของทางตัวสัญญาณเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองนะแต่มาดูว่าเราจะได้ทบกันไหมแต่ดูทรงนะผมจะเตรียมทบไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าจะเราจะได้ทบจะได้เตรียมทันนั่นเองเนาะ โอ้โห win เรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โหพลิกตอนวินาทีสุดท้ายสุดท้ายพลิกครับโอ้โหไม่น่าเชื่อพลิกจริงๆครับทุกคนครับก็ในออเดอร์ของคู่ตัว อี จี นะครับเมื่อกี้เลยนะครับประมาณ สองถึงสาม วิสุดท้ายนะอยู่ดีๆพลิก win นั่นเองนะครับก็ทำให้เรา win ไม้นี้กันไปนะเมื่อกี้ผมกำลังจะเตรียมทบเลยนะครับก็ทางคู่ที่เทรดอยู่เนี่ยคู่ อี จี นะครับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสวิงมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเตรียมทบไว้ก่อนนั่นเองนะเผื่อเรานะจะโดนนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูไม้ที่สองกันเลยครับว่าไม้ที่สองของเราจะเป็นยังไงฮะจะลุ้นอย่างนี้อีกไหมนะแต่คู่อื่นนะจะไม่ค่อยสวิงมากเท่าคู่ อี จี นะตอนนี้นั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันครับข่าวดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่และอยากจะเริ่มเทรดแต่ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรวันนี้ผมเติ้ล ที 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 นะครับจะมีข่าวดีมาบอกหากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าในห้องเทคนิคลับเพื่อนๆก็จะได้เรียนกับโค้ชต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นไลฟ์นำเทรดไลฟ์เทคนิคลับรวมไปถึงไลฟ์พื้นฐานใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะก็สามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอหรือกดที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและบอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของเติ้ล ที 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 แล้วทางแอดมินก็จะพาเพื่อนๆนะครับเข้าห้องเทคนิคลับของผมแล้วเจอกันนะจ๊ะอ่าทุกคนครับตอนนี้ผมเปิดออเดอร์ไปที่คู่ตัว อี ยู นั่นเองเพราะว่าสัญญาณมานะครับแต่ว่าผมเนี่ยได้เข้าเป็นไม้ที่สองนะครับไม่ใช่เข้าเป็นไม้แรกเนาะก็ในไม้ที่สองนะมีสัญญาณชี้ลงมาเหมือนกันอ่าเพราะก่อนหน้านี้มีล้อนะครับทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจหน่อยนะว่าไม้นี้อาจจะ win ได้นะครับในราคาดีด้วยนะฮะก็พอราคาขึ้นมาขนาดนี้ครับเราเห็นปุ๊บเรากดเลยทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคู่ อี ยู เนี่ยจะเป็นยังไงและจะ win ไหมนั่นเองนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับทุกคนครับในออเดอร์นี้เราก็ win กันสวยๆเลยนะฮะก็ในออเดอร์นี้เนี่ยแม้เราจะไม่ได้แท่งราคาเปิดนะครับ แต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจในออเดอร์นี้นั่นเองนะ เพราะในออเดอร์นี้เนี่ยมีการ loss เกิดขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับคู่ตัว อี ยู นะครับ ผมเลยคาดการไว้เลยนะครับว่าอาจจะลงมาได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราเข้านะฮะเราเข้าที่ไม้ที่สองด้วยนะ ผมไม่ได้เข้าเป็นไม้แรกเนาะเพราะราคาเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นสูงเลย เมื่อราคาพุ่งสูงขนาดนี้แล้วผมได้เห็นว่าแท่งก่อนหน้านะมีไส้ด้วยนะ เราก็เข้ากันเลยครับทุกคนครับ แต่ที่เรา win และเราไม่ได้ไปต่ออยู่แล้วนั่นเองนะเพราะส่วนใหญ่ครับเวลาเรา win แล้วเนี่ยมีคนชอบไปต่อนั่นเองนะครับ เห็นไหมเนี่ยว่าไม้ถัดไปเนี่ยหูกำลังจะขึ้นเลยนะเนี่ยมีโอกาส loss สองครั้งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาราคาดีแล้วเรา win เราจบพอครับทุกคนครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับออเดอร์ทั้งสองออเดอร์ที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับตัว Signal ห้า นาทีนั่นเองซึ่งไม้แรกของเรานะจะใช้เป็นตัว Hunter นั่นเองนะครับ และไม้ที่สองของเราก็จะใช้เป็นตัว Classic นั่นเองนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับมีความไม่เหมือนกันนะทุกคน Hunter เนี่ยจะเหมาะสำหรับเทรนไหล trend up trend down trend นะครับใช้ได้ดีมาก ส่วนอันข้างล่างนะครับเป็นอันตัวคลาสสิกนั่นเอง โดยทางตัวคลาสสิกนะจะเหมาะสำหรับ trend sideway trend กลับตัวนะครับจะใช้ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะ แต่แน่นอนครับข้อเสียของแต่ละตัวเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่ครับทุกคนครับ แพ้เทรนไหลฮะสำหรับคลาสสิกแพ้เทรนกลับตัวครับสำหรับเทรนไหลนั่นเองนะฮะแน่นอนครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะจากที่ดูเนี่ยโหคลาสสิกวันนี้เนี่ยน่าจะ loss ครั้งที่สองเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องคอยดูกันนั่นเองนะฮะก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสัญญาณดีๆ ยังเป็นมือใหม่ยังเทรดตัวเองไม่เก่งนะครับผมแนะนำเลยครับสำหรับสัญญาณของทางตัว SIGZY ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเสียเงินนะครับก็คือจะได้เป็นตัว ห้า นาที สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัว Hunter อันด้านบน และตัวคลาสสิกอันด้านล่างนั่นเองนะครับนะอ่ะหากใครนะครับที่อยากลองเอาไปใช้อย่าลืมนะทุกคนนะ ไม่มีอะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไม่มีเทคนิคไหนหรือ indicator ตัวไหนนะครับ ชนะตลาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นนะครับให้ทุกคนศึกษาให้ดีนะครับ แล้วก็ฝึกอย่างสม่ำเสมอด้วยนั่นเองนะ ไม่ว่าเทคนิคอะไรเราก็สามารถทำกำไรในตลาด Binary Option ได้ ขอแค่เพื่อนๆฝึกกันอย่างสม่ำเสมอ และ test ตลาดช่วงนั้นด้วยนะครับว่าเหมาะกับเทคนิคของเราไหมคำเตือนคลิปนี้นะครับไม่ได้แนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น การลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงเงินจริงกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามหา community ดีๆ เรียนรู้เรื่องเทรดสามารถเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้ฟรีเพียงสแกน คิว อาร์ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอ โดยในกลุ่มนะครับจะมีโค้ชสอนต่างๆมากมาย พร้อมกับการไลฟ์สดทำกำไรฟรีไปด้วยกัน เข้ามาศึกษากันก่อนได้เลย หากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาได้ยังไง ก็บอกไปว่าเติ้ล ที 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 หรือเติ้ล Trade Talk Today ให้มานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Trade Talk Today เอาไว้ด้วย และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี เทรดก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเปิดบัญชีเพื่อเข้าไปใช้เงินทดลองเล่นฟรีกันก่อนได้ เพื่อให้เพื่อนๆฝึกกันก่อนลงตลาดจริงนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย